Bonjour, bonne journée à tous 9 Paris.
น่ากินมาก บรรยากาศในร้านนะคะ มาหาหนุ่มตุรกี เขากินอาหารมาหาหนุ่มตุรกี บรรยากาศในร้านนะคะ เดี๋ยวเรามากินอาหารนะคะ หนาวมาก บรรยากาศในร้าน
ใส่สร้อย
เดี๋ยวเรามารออาหารนะคะทุกคน อันนี้เรามารอบที่2แล้ว คือเขาให้เยอะมาก
ทำไมไม่มีสร้อยใส่นี่ ใส่สร้อยเงินน้องยาไปใส่สร้อย
บรรยากาศในร้านดูทุกคน
คือออกเสียงไม่ถูกนะ ถ่ายทุกคนน่ากินมาก แบบว่าบิ๊กบึ้ม
อันนี้มันก็จะมีทับทิมนะคะ คือสั่งเหมือนกัน5จานอ่ะ คือเราอยากชิมหลายๆอย่าง
ชื่อร้านชื่ออะไรหนึ่ง ทุกคนการมากดูดิ เทียบกับมือแล้วก็เป็นอันนี้นะคะ ขอจับ มือตามกัน คน มันต้องคนปะ อันนี้คือซอสอะไรอ่ะ อันนี้คือซอสอะไรกิน ลิปสติก
ให้เยอะมาก
คือเป็นไฟอะทำเอง
มีข้าวข้างล่าง
เขาทำเอง
มีทับทิมโรยสลัด
DAIRUM
รสชาติเป็นไงคะ ใส่บง ใส่บง
ทุกคนเรากินไม่หมดนะคะ
กินไม่หมดอิ่ม อิ่มตื้อ สั่งของไม่รู้เรื่อง น่าจะเอาหลายๆอย่าง มาเอาเหมือนกันหมด
เขาก็จะมาให้เราแล้วถูกไหมแต่เนี่ยเราต้องมาบริการตัวเอง
ใช่ เราต้องบริการตัวเอง
ไม่ถ้าทำผิดอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่โดนแบบกับ
I think salad, yeah.
สลัดไม่ต้องที่บ้านมี
อ๋อโอเค โอเค
กินไม่หมด อิ่มแล้วค่ะทุกคน
Ah.
คนเยอะมากกับคนนี้มันไม่รู้เรื่องเลยอ่ะมันมา5คน มา5คนเราก็ต้องสั่งอาหารคนละแบบเพราะว่าจานมันใหญ่เพราะว่าเรามารอบ2เรารู้แล้วว่ามันเยอะเรากินไม่หมด แล้วเราบอกว่าให้เอาเนื้อย่างเอาอะไรก็ได้ที่มันแปลกๆคนละจานอ่ะแล้วนางสั่งเหมือนกัน5คนเลยอ่ะแล้วก็กินไม่หมดแล้วก็ห่อกลับ ไม่ฉลาดเลยอ่ะ
ทะเลาะแต่ตอนถ่ายด้วยกันอยู่อะ
ไปแล้วเราก็มาตบท้ายด้วยของหวานนะคะมันจะเป็นขนมคล้ายๆน้ำตาลแล้วก็จะมีเหมือนเส้นหมี่ข้างล่าง
ตบท้ายด้วยของหวานนะเมื่อกี้เจ้าของร้านนะคะเดินมาบอกว่า
มันชื่ออะไร คูเนเฟ อ่ะชิมเลย รสชาติเป็นไง
Miel.
คือจานมันเก็บความร้อนไว้อยู่ จะมาชิมดู
คือรสชาติอะ เหมือนโรตีกรอบๆหอมเหมือนแบบนมข้นอะ นมข้นหวานอะ
โรตีนมข้นเลยโรตี
แต่ว่ามันแค่เป็นเส้นไง
ใช่เอาแป้งมาทำเป็นเส้น
อร่อย
หมดไป83ยูโรนะคะทุกคน อิ่มแล้วค่ะทุกคน ร้านนี้นะคะเดี๋ยวจะอยู่ถนนอะไรอ่ะ อยู่ใกล้ร้านนี้นะคะ ต้องหาเอาเองเดี๋ยวเราก็จะไปตลาดกันนะคะทุกคนแต่ก็ต้องแบบเดินที่ Paris อะไรเงี้ยก็ต้องระวังโทรศัพท์นะคะแต่มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่บอกนะเดี๋ยวเราก็จะไปตลาดกันนะคะทุกคนแต่ก็ต้องแบบเดินที่ Paris อะไรเงี้ยก็ต้องระวังโทรศัพท์นะคะแต่มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่บอกนะ มาเดินดูเสื้อผ้านะคะทุกคนมันเป็นตลาดใหญ่มาก ของแบรนด์เนมเพียบเลยนะคะคุณมาเลือกอะไรคะ เฮ้ยทำไมกล้องมัว สวยนะ ดีนะวันนี้แดดดีเขาได้กลิ่นน้ำหอมหอม ไหม30 ยูโร คือเยอะมากเดินให้ทั่วเลยนะมีของแบบมือสองของอะไรแบบเพียบเลยอะ นี่เสื้อกันหนาวนะคะทุกคน ทำไมสีกล้องมันเป็นอย่างนี้
ไหนตัวนี้
คนเยอะ สวยมากทุกคนพวกสร้อยประดับ นึกว่ามาเดินจตุจักรนะคะทุกคน คนเยอะมากเฮ้ยกางเกงยีนเพียบเลยอะทุกคน
เห็นไหม เออ ปล่อยมันไป
คือเขาสวัสดีเขาคิดว่าเป็นคนจีน พวกหมวก คือนางจะฉีดน้ำหอมให้ คือแถวนี้ต้องระวังโทรศัพท์นะแต่ว่าเราจะถ่ายคลิปให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เพราะว่าคนเยอะมาก เดินไม่ทั่วหรอก ชิชอ เดินให้มันทั่วเลยนะคะมันเยอะมาก
ดีนะที่วันนี้อากาศ
ใช่เป็นแบบว่ามันมีแดดนะวันนี้ รองเท้าไนกี้เนาะต้องรีบทำ แถวนี้ก็จะเป็นของตกแต่งบ้านนะคะพวกเก้าอี้โซฟา สวยๆ ของมือสองสวยๆนะคะทุกคน เนี่ยสองข้างทาง เป็นแผ่นซีดีเก่าๆ ในร้านคนญี่ปุ่น เฮ้ยพรมสวยๆนะคะทุกคน กรอบรูปงามๆจ้า เริ่มร้อนแล้วคนเยอะดูดิมองไปไหนก็เยอะ วิธีการขนของลงมาจากตึก เห็นไหม ย้ายบ้าน เนี่ยถึงบอกว่าให้มาหน้าร้อนไง หน้าร้อนคนเยอะ ตามร้านอาหารตามอะไรอย่างเงี้ยคึกคืนมาก ไม่บีบ โอ้โห ตามร้านนี่แบบคนเยอะเลยอะ เด็กเสิร์ฟก็ใส่ชุดน่ารักนะคะทุกคน ส่วน ตามตอกซอกซอย เราลงมาซื้อของมือสองนะคะทุกคนร้านอีเปโซเดอร์ ร้านนี้นะคะ ม้า เป็นรูปม้าตรงนี้ มาเดิน พาชมนะคะ ไม่รู้ซอยอะไร เดี๋ยวค่อยถามคุณพ่อบ้าน สวยอยู่นะ เลิศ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  เนาะหรูหราอลังการ วันนี้อากาศแบบโอเคนะ มีแดด นี่เราเอาเสื้อกันหนาวออกแล้วค่ะทุกคน อากาศเป็นไงคะทุกคน
วันนี้อากาศดีค่ะ มีแสงแดด
อากาศดีค่ะทุกคน
คือที่นี่เป็น park ปะแบบว่าพาหมามาเล่นน่ะ คือคนฝรั่งเศสชอบจูงหมามาเดินเล่นเนาะ เห็นทุกที่เลยอะ
<laughs> ต้องเหยียบขี้หมาถึงจะมาถึง กางเต็นท์นอนกันนะคะ อุ้ยได้ยินเสียงแอร์ไหม เชิญนี่ที่ไหนอะ ที่ไหน เออ
ตรงนี้ระวังโทรศัพท์
J'étais jeune. เป็น18 ปีมา
เฮ้ย
เบนซิน
มีเมียกี่คนคะ
ไม่มี
อ๋อไม่มีใครเอาคุณใช่ไหม คนเยอะมากอันนี้คือเป็นแหล่งวัยรุ่นมานั่งเล่นกันนะคะทุกคน เราก็เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งนะคะที่เกือบจะ50 ปีแล้ว
ไอ้นี่เลยเหรอ
น้ำกินได้
วิธีกด
ใช้น้ำเปลืองมาก
อยากเช็ดปากอะ ถ่ายไว้ปะ
แล้วก็จะมีดนตรีเล่นเนาะเป็นปาร์คนั่งฟังเพลงแบบสนุกสนุก อันนี้แบบร้อนแต่ว่าลมมันเย็นสบายเพราะปลูกต้นไม้เยอะไง ปวดฉี่ ทำ เดี๋ยวเราลืมว่าตรงนี้มันชื่ออะไรเดี๋ยวค่อยเขียน สวัสดีค่ะทุกคนมาแหล่งวัยรุ่นนะคะ 17-18 ปีมานั่งเล่นแล้วก็มีดนตรีฟังนะคะคล้ายๆจตุจักรเลยค่ะ คนเยอะมากขนาดอากาศแบบว่า เริ่มมีแดดนิดหน่อยนะวันนี้ก็ไม่ค่อยหนาวมากเราสามารถเอาเสื้อกันหนาวออกได้เลยจ้า สวย ยูพามาที่ไหนคะ
ชัดเลยเนี่ย
สเตเนมีอะไรบ้างที่นี่
ก็มี magasin
มีห้าง
มีมินิ
แล้วก็เดินเล่น ดู หนุ่มๆสาวๆวัยรุ่นแล้วก็ฟังเพลงฟังอะไรกันนะคะ เฮ้ยคนเยอะเกินมากขอถ่ายนะทุกคน อ๋อนี่ในร้านรองเท้าอ๋อที่มันเป็นพุ่มๆไงรองเท้า คือ ไปไหนกันคะ
มาไหนจะไปไหน
ดูหน้าร้อนดิคนเยอะมากทุกคนแต่มันก็ไม่ร้อนมากนะอากาศกำลังดีเลยอะ วัยรุ่นเขามาเดินเล่นเนาะ เราก็เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งนะคะทุกคนไป สวย มาร้านไนกี้นะคะทุกคน สวยเนาะ ดมยาดม ไปดูตรงนั้นว่ามีอะไรนั่นน่ะขายอะไรหุยน่ากินมากทุกคน นี่ก็จะเป็นร้าน ของฝากนะคะทุกคน ร้อนไหม กี้ กอดฟรี
มา
En plus, ça donne du bonheur. C'est magnifique.
กอดแล้วโชคดีเขาจะให้ความโชคดีกับเรา น่ารักอ่ะ กี้ ซาบซึ้งนานเกิน ของขายเยอะมากคนก็เยอะด้วย โอ้วันนี้มีงานดนตรีใช่ไหมงานแสดงเหรอ นั่นน่ะทำไมคนรออะไรอ่ะ
เข้าโรงเรียนไงไปอ่านหนังสือเรียน
อ๋อ ไป
ไม่ไปอีก ถามนี้เราจะได้ไปตรงนั้นไหม
เยอะมากนะ ร้อนไปเข้าห้องน้ำกันก่อน ที่เข้าไปในร้านรองเท้าไนกี้นะคะ สวยอยู่แต่ว่าไซส์ไม่มี ลงมาทางห้างนะคะทุกคน ห้างที่นี่ก็จะวางของแบบโล่งๆเนาะ
ไม่เจอวัยรุ่นแบบ
นี่ ขายพวกโซฟาจานชาม
ที่แบบตามข้อสามเดียว
โอ้โหคนนะคะทุกคนเยอะมาก บันไดเลื่อนที่นี่มันแบบว่า ทางลงมันจะเป็นตรงๆ
ก็หาย
ใหญ่มาก ตามหาห้องน้ำ กี้ เฮ้ย เยอะมาก ออกมาจากห้างนะคะ เด็กวัยรุ่นกำลังโต <laughs> เหนื่อย นางมองเราด้วยสายตา อ๋อเขารอดูอะไรคอนเสิร์ตเหรอ เหมือนต้นมะขามเลย เจออะไรก็ถ่ายนะคะ มีคนยืนรอ คือพวกเด็กวัยรุ่นเปิดเพลงมันมาก ดอกไม้สวย ดอกอะไรอ่ะ อันนี้ได้จะขับผ่านนะวันนี้ได้ลงเดิน ปกติจะขับผ่านอย่างนี้ไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะคะทุกคน
ของงานแต่งงาน หมาต้องทำอะไรบ้าง
ทางนี้ทางนี้
ทำไมอ่ะ ทำเหมือนแต่งงานเหรอ
ข้างหลังนี่กลับมา ถ่ายรูปข้างๆนี่ข้างนี้ข้างดีๆสารภาพบาป เดี๋ยวเรามาเจอประเพณีการแต่งงานของฝรั่งเศสนะคะทุกคนสวยมาก ขนลุก สวยมากค่ะทุกคน อยู่แถวไหนต้องถ่ายก่อนเดี๋ยวลืม ถนนนะข้ามถนนนะคะทุกคน
ทำตัวช้าตลอด
บรรยากาศนะคะ ไปทุกที่ตรงไหนคนก็เยอะมาก ฝั่งนี้คือลูฟจ้า เรามาแล้วแต่ก็มาอีกนะคะ มากี่ครั้งก็ไม่เบื่อค่ะ ใช่ มาทุกครั้งก็จะตื่นเต้นทุกครั้ง ฝั่งนู้นคนก็เยอะ เยอะทุกที่นะ เขามานั่งเล่นมาคุยกัน
นี่ผู้ชายนู่น
ผู้หญิงก็ขับตุกๆนะคะ เก่งมาก คือ
นะ
ข้างหน้าเป็นไอเฟล อย่านั่งเลย โอ้โห คนเยอะ
You want to stop where?
บรรยากาศ พาเที่ยว Paris นะคะทุกคน คนเยอะมาก คืออยากยืนตรงนั้นยังไม่ได้ยืนเลยอะ ไม่มีที่จอดรถ ไปยืนตรงกลางนั้นอะ คือ ห้ามยืนกลางถนนนะคะ ตำรวจไล่จากตะกี้นี้ ไม่ให้ยืนถ่ายกลางถนนนะคะ มาแล้วผู้ชายมารับ ชุดอะ
โบราณมาก
หลังการ มาดูรองเท้าร้านไนกี้นะคะ 129 ยูโรหนึ่งคนสองคน159สามคน189 ยูโรเนี่ยดูข้างในนะคะ สวย ดูรองเท้าไนกี้ เออใช่ เออสีดำ ฮะ
ยาดมผงไทกี้อ่ะ
99เองอ่ะ
คือทำไม
99 ยูโร
ถูก
มาร้านไนกี้นะคะทุกคน ก่อนกลับเมืองไทย มาร้านไนกี้
ทำไมอ่ะ ยังไม่แบบ
มาร้านไนกี้กันนะคะทุกคน
ยังไม่อยากอันไหน สีแดง
สีดำ
นี่เท่าไหร่ เอามาให้แล้ว
ดูเข้ากับหน้าไหมนี่
ไม่พอลี่ดูแล้วว่าสี
บันไดไนกี้ บันไดยังเป็นไนกี้อ่ะ อุ้ย มารอซื้อรองเท้าไนกี้นะคะทุกคนตรงนี้ก็จะมีรถให้เช่าด้วย ตรงนั้นก็จะเป็นซองเอลิเซ่นะคะ
แต่ขอแบบ
คนเยอะมากอ่ะดูดิ ที่นี่เขาจะปรับปรุงตลอดเวลาเนาะไม่ให้เบื่อเนาะ
Prenez la sixième sortie sur